สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Red Devil เช่นเคยนะครับ วันนี้ตัวเกมก็ได้มีการปิดปรับปรุงแล้วก็เปิดเมื่อตอนบ่ายหนึ่ง แล้วก็ตัวเกมก็ได้มีฉลองครบรอบ สามร้อย ล้านดาวน์โหลดครับทุกคน โดยการมีกิจกรรม Lucky Challenge นะครับทุกคน นี่นะครับที่เขาจะแจกของฟรีก็คือ Best Ambassador นะฮะ นี่ครับ คือนักเตะที่เขาแบบยังไงอ่ะ เป็น brand ambassador ของ PES นะครับ แล้วก็จะมีแจกฟรีอีกสองคนนะ ก็สัปดาห์นี้นะสัปดาห์นี้จะเป็นเอ่อดิเบล่ากับคูตินโญ่ครับ ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเมสซี่ รัชฟอร์ด แล้วก็โอซิลครับ ส่วน Best Ambassador มีใครบ้าง ผมก็อยากรู้เหมือนกัน นี่ครับ นี่จะมีแม็กโทมิเน่ มีซัชเกนาบี้ มี นี่ครับ สามคนนี้อยากได้ใครมากที่สุด มิลเลมเปียนิชครับ ใช่ครับ อยากได้มิลเลมเปียนิชมากที่สุดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีนี่ครับ ฟิลิเป้กูตินโญ่นะ ฟีเจอร์ครับ ก็จะมีปาโลดิมาล่าครับ selection นะครับผม นี่เลย ตัวเดียวโดดๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับทุกคน มาดูกัน มาดูกัน มา ผมจะเริ่มจาก Silver Ball ไมโกบอล แล้วไปไป Ambassador เออ แล้วก็ไป Ambassador เสร็จไป Selection แล้วผมว่าโชว์เปิดตำนานนะ อ่า อุ้ย บอลเงินได้บอลทองครับ อ๋อ โจเซ่กาเยคอนนะ ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ โอ้โห หน้าแตกกันเลยทีเดียว มาร์คซิโมวิช อ๋อ มาร์คซิโมวิช โอ้โห นึกว่าโจเซ่กาเยคอน หน้าแตกดังเป้งเลยเมื่อกี้ เอาแล้วก็เมื่อกี้บอลเงินได้บอลทอง บอลทองต้องได้บอลดำใช่ไหมล่ะ มาเลมันออกยากมากครับบอลดำ เอาเลยครับ ปึ้ง ยูโรมากครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ด ใครเนี่ย หน้าเหมือนเอดินเชโก้แต่ไม่ใช่อ่ะ น่าจะเป็นเดเลนดาลอสซี่ป่ะ ไม่ใช่ โอ้ เวเรส อะไรนะ ผมอ่านชื่อไม่ออกอ่ะ มา Best Ambassador หนึ่งครั้งเท่านั้น อยากได้แค่แบบ มิลาเลมเปียนิชอะ ตัวอื่นอะ เมสซี่กำลังจะแจกอาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ย อ่า เข้าใจปะ ไป มิลเลมเปียนิช อิตาลีมา อิตาลี อิตาลี โอ้โห แซชเกนาบี้ครับ เขาแจกแซชเกนาบี้ให้ผม โอ้โห ซาชกนาบีครับ รู้สึกผมจะมีแล้วหรือยังไม่มีไม่รู้จำไม่ได้ มีแล้วครับ ซาชกนาบี ไบเยอร์มิวนิก แล้วผมก็จะมาเปิดนี่ครับ ฟิลิเป้ คูตินโญ่นะ ฟิลิเป้ คูตินโญ่ แบบ featured player นะฮะ เหลือดิบาร่า แล้วผมจะมาเปิดตำนาน ICONIC Moment บาเยอร์มิวนิกกับ จูเวนตุส อีกอย่างละหนนะ คน ดูว่าผมจะมีดวงขนาดไหน นี่ครับ เปาโล ดิบาร่า เปาโล ดิบาร่าครับผม เริ่มจากจูเวนตุสก่อนละกันนะ มา จูเวนตุส ปึ๊บ ไปเลย อื้อหือ ไปลงฝรั่งเศส โอ้โห บอลเงินมาเลยทีเดียวเชียว โมนาโก เบอร์สิบ ซาลามานี่ป่ะ ใช่ไหมอ่ะ ซาลามานี่ โอ้โห วันนี้เดาอะไรไม่ถูกเลย โจเยวิช บาเยอร์มิวนิก หนึ่งครั้งครับ ICONIC Moment บาเยอร์มิวนิก หนึ่งครั้ง อุ้ย ไปลงเยอรมันครับ มีลุ้นครับ ไปลงเยอรมัน โอ้โห เบอร์สิบแปด ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ ใครครับเนี่ย อืม เวนเดล ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ